เสือหนานหนังเหนียว เรื่องเล่าเขย่าขวัญ คนหนังเหนียวคือผู้อยู่ยงคงกระพัน มีผิวกายคงทนต่อคมอาวุธทุกชนิด ฟันแทงไม่เข้า กระสุนปืนไม่อาจทะลุทะลวงผ่านผิวหนังเข้าไปได้ เป็นมนุษย์เหนือมนุษย์ เพราะมีร่างกายเป็นอัศจรรย์ ความวิเศษดังกล่าว คนทั่วไปมิอาจกระทำได้ ในจำนวนผู้คงกระพันหนังเหนียวเท่าที่ปรากฏ มีเสือปล้นโจรร้ายคนหนึ่งชื่อเสือหนาน เป็นคนหนังเหนียว ตราบถึงวันสิ้นลมหายใจ การที่คนผู้นี้มีร่างกายคงทนต่อคมสาตาวุธ เชื่อว่าเนื่องจากอิทธิฤทธิ์ของวิชาไสยศาสตร์เป็นสำคัญ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเสือหนานเล่าเรียนไสยเวทอาคมขลังมาจากอาจารย์ใด และวิชาเหล่านั้นคือวิชาอะไร แม้เสือหนานจะเป็นทุรชนคนประพฤติชั่ว มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตถึงขั้นทำลายชีวิตผู้อื่นมามากมายหลายคนดำรงตนอยู่ด้วยการเบียดเบียนสุจริตชนเป็นเวลานาน แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาไสยศาสตร์กลับไม่เสื่อมคลาย เสือหนานผู้นี้มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยยังมีการปกครองแบบระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ประมาณก่อนปีพุทธศักราช 2458 ประวัติชีวิตโดยละเอียดไม่แจ้งชัด ทราบแต่ว่าเป็นชาวสระบุรีแต่กำเนิด บิดามารดาเป็นชาวนา ฐานะยากจน ตัวเสือหนานไม่มีการศึกษา มีชื่อเดิมว่าสี ต่อมาเมื่อประพฤติชั่วเป็นโจรจึงเปลี่ยนชื่อเป็นหนาน และกลายเป็นเสือหนานที่มีคนหวาดกลัวไปหลายจังหวัด เสือหนานผู้นี้มีนิสัยสันดานพาลเกเร และดุร้ายมาตั้งแต่เด็ก พอเป็นวัยรุ่นก็เริ่มออกลายนักเลงอันธพาล ขณะเดียวกันก็สนใจวิชาไสยศาสตร์อย่างมุ่งมั่น หากรู้ว่ามีครูบาอาจารย์ที่มีวิชาอาคมขลังอยู่ที่ไหน จะดันโดนไปฝากตัวเป็นศิษย์ขอถ่ายทอดวิชาเหล่านั้น และวิชาไสยศาสตร์ดังกล่าว จะเป็นวิชาคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาด เมื่อได้วิชาอาคมใส่ตัวและทดสอบทดลองแล้วว่ามีความขลังทำให้หนังคงทนต่อคมอาวุธ ฟันแทงไม่เข้า ยิงไม่ออก หรือถึงยิงออกลูกปืนก็ไม่ระคายเนื้อหนัง เสือหนานก็ยิ่งฮึกเหิมลำพองไม่กลัวใคร แม้จะเป็นอันธพาลนักเลงใหญ่แค่ไหนก็ตาม เมื่อไม่ทำงานไม่ทำมาหากินก็ยังไม่มีเงินมาใช้จ่าย แต่การจะได้เงินมาโดยสุจริตก็ต้องทำงาน เอาแรงเข้าแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย ซึ่งวิธีนี้เสือหนานไม่ยอมกระทำแต่เลือกวิธีหาเงินให้ได้มาด้วยการกระทำทุจริต นั่นคือจี้ปล้นชิงทรัพย์ผู้อื่น หากเจ้าทรัพย์ขัดขืนหรือต่อสู้ เสือหนานก็จะทำร้ายหรือฆ่าเสีย ระยะแรกๆที่เสือหนานเข้าปล้นชิงทรัพย์ผู้อื่น จะเดินทางข้ามจังหวัดไปปล้นในถิ่นอื่น ครั้นกระทำการสำเร็จแล้ว ก็จะกลับมาหลบซ่อนอยู่ในตำบลที่อาศัยของตน เหตุนี้จึงสามารถปกปิดความผิดไม่ให้คนในหมู่บ้านเดียวกันล่วงรู้ พฤติกรรมการเป็นโจร และยังเป็นการอำพรางซ่อนเร้น ให้รอดพ้นจากเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ซึ่งกำลังสืบหาตัว ต่อมามีเพื่อนมาชวนเสือหนานย้ายไปอยู่จังหวัดลพบุรี นอกจากจะให้ที่อยู่อาศัยยังหางานให้ทำอีกด้วย งานนั้นคือรับจ้างยิงเจ้าของตลาดบ้านหมี่ซึ่งเป็นผู้หญิง และมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยระดับคหบดีของจังหวัดคนหนึ่ง ผู้จ้างวานฆ่าคือผู้มีอิทธิพลซึ่งผลประโยชน์ขัดกัน ด้วยจำนวนค่าจ้างเป็นเงินก้อนใหญ่เสือหนานจึงรับงานนี้ด้วยความเต็มใจแม้จะเป็นการฆ่าผู้หญิงแต่คนใจโหดก็ไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือน เสือหนานลอบยิงหญิงเจ้าของตลาดเสียชีวิตคาที่ แต่ไม่มีโอกาสใช้เงินค่าจ้างได้เต็มที่เพราะอีกไม่กี่วันต่อมาก็ถูกตำรวจจับตัวได้ถูกฟ้องศาลและได้รับคำพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต ติดคุกอยู่ไม่กี่เดือนก็แหกคุกหนีออกมาได้ คราวนี้เสือหนานก็ไม่ผิดอะไรกับเสือที่หลุดเข้าป่าเปิดฉากปล้นฆ่าอย่างเปิดเผยโดยไม่เกรงอาญาแผ่นดินแม้แต่น้อย ปีที่เสือหนานประกาศตนเป็นเสือปล้นโจรชั่วเต็มเนื้อเต็มตัวคือปีพุทธศักราช 2458 ในยุคสมัยนั้นไม่มีเสือปล้นคนใดหน้าประวันพลันพรึงเทียบเท่าเสือหนาน เข้าปล้นบ้านใดมักจะฆ่าเจ้าทรัพย์ทุกรายยิ่งไปกว่านั้นยังกำแหงอหังการถึงขั้นเข้าปล้นตลาดกลางวันแสกๆตลาดแรกที่ถูกปล้นคือตลาดจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เสือหนานกับบริวารเข้าปิดตลาดประกาศการปล้นอย่างอุกอาจพ่อค้าแม่ขายที่ขัดขืนและคิดสู้ถูกยิงตายไปหลายคน หลังจากเก็บกวาดเงินทองของมีค่าได้จำนวนมากเสือหนานก็พาบริวารหนีเข้าป่าไป ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2458 ถึง 2463 เป็นเวลากว่า 5 ปีที่เสือหนานอาละวาดปล้นฆ่าระยะเวลาอันยาวนานดังกล่าวมิใช่เสือหนานจะแคล้วคลาดไม่เคยปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยก็หาไม่เสือหนานเคยประจันบานกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหลายครั้งหลายครา เปิดฉากยิงต่อสู้กันในระยะกระชั้นชิดเสียด้วยซ้ำแต่เสือหนานก็สามารถพาลูกน้องบริวารแหวกวงล้อมหลุดรอดไปได้ทุกครั้งโดยปลอดภัย พวกโจรไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายจากกระสุนปืนตำรวจแม้แต่คนเดียว ทั้งที่อาวุธของฝ่ายตำรวจเหนือชั้นกว่าเพราะปืนของพวกโจรเป็นปืนคาบศิลาโบราณ กว่าจะยิงได้แต่ละนัดต้องเสียเวลาใส่ดินปืนบรรจุลูกปืนทางปากกระบอกเป็นที่ยุ่งยาก ในการยิงสู้กันหลายครั้งเสือหนานทำให้ฝ่ายตำรวจเกิดความกลัวไม่น้อยเนื่องจากยิงถูกเสือหนานจังๆหลายนัดแต่กระสุนไม่ระคายผิวของเขาเสียด้วยซ้ำเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองว่าเสือปล้นคนนี้คงกระพันหนังเหนียวอย่างเหลือเชื่อ อีกประการหนึ่งที่ทำให้เชื่อว่าเสือหนานมีวิชาอาคมทางแคล้วคลาดและมหาอุดที่ขลังน่าอัศจรรย์นั่นคือระหว่างที่ฝ่ายตำรวจยิงสู้กับโจรปืนของตำรวจมักจะเกิดขัดข้องอย่างไม่น่าเป็นไปได้เช่นกระสุนด้านยิงไม่ออกกระสุนขัดลำกล้องบ้างหรือยิงผิดเป้าไปบ้าง แสดงว่าวิชาอาคมของเขาไม่เพียงแต่คุ้มครองตัวเองยังสามารถแผ่อานุภาพปกป้องคุ้มครองบริวารได้อีกด้วย เหตุนี้เสือหนานกับลูกน้องจึงแคล้วคลาดปลอดภัยจากอาวุธของฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทุกครั้ง ตอนต้นปีพุทธศักราช 2463 เสือหนานคุมบริวารโจรเข้าปิดตลาดจันเสนปล้นอย่างอุกอาจซึ่งได้กล่าวไปแล้วหลังจากนั้นไม่กี่เดือนก็ยกพวกเข้าปล้นตลาดบ้านหมีอีกครั้งหนึ่ง การปิดปล้นครั้งนี้มีชาวบ้านถูกยิงตายหลายศพและเสือหนานกวาดทรัพย์สินไปได้มากกว่าการปล้นตลาดจันเสนเกือบเท่าตัวก่อนจะถอยเข้าป่าหายไป การกระทำของเสือหนานแสดงให้เห็นว่าไม่หวั่นเกรงอาญาแผ่นดิน ทั้งไม่พลันพรึงอำนาจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเอาเสียเลยทำให้เจ้าเมืองลพบุรีในขณะนั้นคือพระยากำจัดโสพลทุจริตโกรธเกรี้ยวอย่างที่สุดทางเจ้าเมืองลพบุรีจึงเข้ามาบัญชาการปราบปรามโจรก๊กเสือหนานด้วยตัวเองโดยระดมมือปราบฝีมือดีมารวมกันมีขุนศรีลึกนาถ นายอำเภอโคกสำโรงและร้อยตำรวจโทหลวงรักษาพลไกร ยศขณะนั้นเป็นหัวหน้าหน่วยมีนายสิบและพลตำรวจอีกกว่า10นายส่วนพระยากำจัดโสพลทุจริตเป็นผู้บัญชาการหน่วยปราบโจรก๊กนี้ ในที่สุดสายสืบก็รายงานว่าเสือหนานกับบริวารหลบซ่อนอยู่ที่บ้านบ่อทองตำบลชอนสารเดชอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเจ้าเมืองลพบุรีจึงยกกำลังหน่วยปราบปรามบุกไปยังถิ่นเสือทันทีเส้นทางที่จะไปยังบ้านบ่อทองทุรกันดารอย่างยิ่งเนื่องจากบ้านบ่อทองเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่กลางดงลึกต้องลุยป่าเข้าไปพาหนะที่จะใช้บุกฝ่าเข้าไปยังหมู่บ้านเป้าหมายต้องใช้ช้างเพียงอย่างเดียว และจำเป็นต้องใช้ช้างหลายเชือกเพื่อใช้ขนเสบียงอาหารสำหรับคนหมู่มากเข้าไปด้วยรอนแรมข้ามวันข้ามคืนกระทั่งเข้าเขตบ้านบ่อทองเจ้าหน้าที่ทุกคนก็กระจายกันเข้าโอบล้อมหมู่บ้านซึ่งเป็นชุมโจรเสือหนานทันทีแต่พวกโจรก็รู้ตัวก่อนฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะบุกเข้าประชิดตัวพวกมันพากันออกมาปักหลักยิงสู้อย่างไม่กลัวเกรง ทั้งสองฝ่ายยิงกันสนั่นป่าฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ปืนพระราม6เป็นอาวุธประจำกายส่วนพวกโจรใช้ปืนคาบศิลาโบราณเป็นเรื่องน่าแปลกอย่างยิ่งที่ไม่มีตำรวจคนไหนยิงถูกโจรแม้แต่คนเดียวทั้งๆที่เห็นพวกโจรวิ่งไปมาถนัดตา จะว่าตำรวจไร้ฝีมือก็ไม่ใช่เพราะที่คัดเอาตัวไปล้วนแต่แม่นปืนทั้งสิ้นนอกจากจะยิงโจรไม่ถูกปืนแต่ละกระบอกยังเกิดขัดข้องทำให้ยิงไม่ออกยิงไม่ได้อย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ ทำให้การรุกบุกเข้าไปไม่ได้เพราะจะเกิดอันตรายต่อฝ่ายเจ้าหน้าที่เจ้าเมืองลพบุรีเห็นอาถรรพ์วิชาไสยศาสตร์ของเสือหนานเข้มขลังอย่างไม่น่าเชื่อท่านจำต้องสั่งให้ถอยออกมาก่อนและตัดสินใจถอนกำลังทั้งหมดเดินทางออกจากป่าเพื่อหาทางแก้ปัญหาอันเหลือเชื่อนั้นต่อไป คณะปราบโจรก๊กเสือหนานภายใต้การนำของพระยากำจัดโสพลทุจริตเจ้าเมืองลพบุรีออกจากป่ามาพักที่อำเภอโคกสำโรงณที่โคกสำโรง ก็มีผู้เรื่องวิชาอาคมทางไสยเวทท่านหนึ่งมาให้คำแนะนำต่อเจ้าเมืองลพบุรีว่า ถ้าจะปราบเสือหนานให้สำเร็จต้องล้างอาถรรพ์วิชาอาคมของขลังของมันให้ได้เสียก่อน โดยใช้อาวุธปืนที่ลงอักขระเวทซึ่งมีอิทธิฤทธิ์เหนือกว่าไปยิงซึ่งอาวุธปืนที่ว่านี้มีกระบอกหนึ่งเป็นปืนของหลวงพิทักษ์ลายนิกร อดีตนายอำเภอบ้านหมี่ซึ่งเกษียณอายุราชการไปแล้ว เมื่อท่านเจ้าเมืองลพบุรีรู้ความในเช่นนั้นจึงมีหนังสือให้คนถือไปพบหลวงพิทักษ์ลายนิกรเพื่อขอยืมปืนกระบอกดังกล่าวมาปราบเสือหนานอดีตนายอำเภอบ้านหมี่ก็มอบปืนให้มา ครั้นได้ปืนล้างอาถรรพ์สมประสงค์พระยาจำกัดโสพลทุจริตพระยากำจัดโสพลทุจริตจึงยกขบวนปราบโจรหวนกลับเข้าป่ามุ่งหน้าไปยังบ้านบ่อทองที่เดิมเพราะทราบว่าเสือหนานกับบริวารยังอยู่ที่หมู่บ้านนั้น ไม่ได้หลบหนีไปไหนและขณะนี้พวกโจรยังฮึกเหิมกว่าเดิมเนื่องจากฝ่ายตำรวจสู้ไม่ได้ถึงขั้นต้องถอยหนี ขบวนปราบโจรของท่านเจ้าเมืองลพบุรีนอกจากจะมีนายตำรวจนายอำเภอนายสิบพลตำรวจชุดเดิม ยังมีผู้อาสาร่วมขบวนไปด้วยเพิ่มอีก5คนคือกำนันนวล กำนันตำบลโพนทองร้อยตำรวจโทตาย10ตำรวจตรีบุญ พลช่วยและพลเชิดกำลังของฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองบุกป่าฝ่าดงพร้อมด้วยพาหนะช้างเช่นเดิมตรงไปยังหมู่บ้านบ่อทองเมื่อไปถึงจุดหมายพระยากำจัดโสพลทุจริตก็สั่งให้ขยายแนวรุกคืบหน้าเข้าไปหาหมู่บ้านซึ่งเป็นซุ้มโจรทันที พวกโจรรู้ตัวว่าตำรวจยกกำลังมาปราบปรามพวกตนแทนที่จะขวัญเสียหวาดกลัวกับคึกคะนองลำพองคว้าปืนคว้าดาบกระจายกันต่อสู้ไม่ยอมถอยด้วยเชื่อมั่นในอานุภาพวิชาไสยศาสตร์ของเสือหนานหัวหน้าที่ทำให้แคล้วคลาดจากกระสุนปืนเช่นทุกครั้ง แต่คราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนเสียแล้วนายอำเภอขุนศรีนฤกนาถ ซึ่งเป็นผู้ถือปืนล้างอาถรรพ์ประทับปืนเล็งไปที่สมุนโจรคนหนึ่งกดไกเปรี้ยงออกไปคนที่เป็นเป้าก็ล้มลงไปดิ้นเพราะเจอลูกปืนทะลวงเข้าเต็มอกพวกโจรซึ่งแคล้วคลาดมาโดยตลอดพากันตื่นอกตกใจเมื่อเห็นพรรคพวกถูกยิงเลือดสาดนอนพงาบพงาบไม่ถึงอึดใจก็สิ้นใจตายเมื่อปืนล้างอาถรรพ์ระเบิดออกไปนัดแรกความขลังจากอิทธิฤทธิ์ไสยเวทพลันสูญสิ้นทันทีคราวนี้ปืนในมือเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เลือกยิงตามสบายปืนลั่นเปรี้ยงออกไปเมื่อไรโจรไม่เจ็บก็ตายคาที่ คราวนี้สมุนเสือหนานขวัญกระเจิงกันทั่วหน้าเห็นพวกตนถูกยิงลงไปนอนดิ้นร้องโอดโอยต่างถอดใจไม่คิดสู้เมื่อฝ่ายตำรวจลุกเข้าไปบรรดาโจรชั้นบริวารก็พากันวิ่งหนีเข้าป่า แม้พวกโจรคนอื่นๆจะกระจายหนีหายเข้าป่าเอาตัวรอดแต่มีโจรคนเดียวที่ปักหลักสู้ยิบตาไม่ยอมหนีนั่นคือเสือจันลา ซึ่งเป็นรองหัวหน้าเสือจันลาไม่แสดงท่าทีจะยอมแพ้ง่ายๆทั้งที่เหลือตัวคนเดียวมันใช้ปืนคาบศิลายิงเข้าใส่ฝ่ายเจ้าหน้าที่เป็นระยะ และเป็นเรื่องผิดปกติอยู่อย่างนั้นตั้งแต่การต่อสู้เปิดฉากขึ้นไม่มีใครเห็นเสือหนานปรากฏตัวให้เห็นทั้งที่ยิงสู้กันครั้งก่อนจะเห็นเสือหนานนำหน้าลูกน้องสั่งการให้สู้รบอย่างไม่เกรงกลัวลูกปืนเอาเสียเลยขณะที่มีแต่เสือจันลายิงสู้อย่างโดดเดี่ยวตำรวจ4นายมีร้อยตำรวจโทตาย10ตำรวจตีบุญพลเชิดพลช่วยและกำนันนวลก็พร้อมใจกันวิ่งเข้าหาเสือจันลาอย่างห้าวหาญไม่หวั่นเกรงต่อวิถีกระสุนที่เสือจันลายิงเข้าใส่แม้แต่น้อย เสือจันลาเห็นฝ่ายเจ้าหน้าที่ลุยเข้ามาเช่นนั้นก็ใจฝ่อออกวิ่งเตลิดหนีเข้าป่าไม่คิดชีวิตแต่ร้อยตำรวจโทต่าย10ตำรวจตีบุญพลช่วยกำนันนวลไม่ยอมให้หนีรอดไปง่ายๆทั้งสี่คนวิ่งตามไปไม่ลดละในที่สุดเสือจันลาก็ถูกยิงตายไปอีกคน สำหรับพลเชิดซึ่งบุกเข้าไปพร้อมๆกันไม่ได้ไล่วิ่งเสือจันลาแต่หยุดตรวจดูบริเวณที่เสือจันลายึดเป็นที่มั่นยิงสู้ด้วยความสงสัยว่าเพราะเหตุใดมันจึงไม่ยอมถอยหนีหรือย้ายที่เอาเสียเลยคล้ายกับเสือจันลากำลังพยายามต่อสู้ป้องกันใครคนหนึ่งไว้ซึ่งคนนั้นอาจเป็นเสือหนานก็เป็นได้พลเชิดเดินตรวจดูบริเวณนั้นซึ่งเป็นพงรกมีพุ่มไม้ใบหนาค่อนข้างหนาแน่นในที่สุดก็เจอเข้ากับเสือหนานจริงๆเสือปล้นตัวร้ายนอนหมอบอยู่ข้างละเมาะทึบมีปืนสั้นคู่มือถือกระชับอยู่พอเห็นพลเชิดเสือหนานก็ยกปืนขึ้นยิงทันทีแต่พลเชิดก็มีของดีเหมือนกันลูกปืนด้านยิงไม่ออกพลเชิดประทับปืนประจำตัวยิงบ้างแต่ก็ยิงไม่ออกพลเชิดเกรงว่าเสือหนานจะหนี จึงเหวี่ยงปืนทิ้งและกระโดดเข้าไปปล้ำเพื่อจับตัวถึงอาวุธจะไร้ประสิทธิภาพไปแล้วแต่เสือหนานก็ยังมีมีดปลายแหลมประจำตัวมีเล่มนี้ลงอักขระของขอมและลงอาคมเอาไว้ พลเชิดคิดไม่ถึงว่าเสือหนานจะมีมีดอีกเล่มจึงถูกจ้วงแทงก่อนที่ศีรษะแต่บาดแผลไม่ฉกรรจ์นักพลเชิดก็แย่งมีดสุดความสามารถกระทั่งมีดหลุดจากมือกระนั้นก็ยังโดนคมมีดบาดที่ลำตัวอีก2แผลส่วนเสือหนานนอนแผ่อย่างหมดฤทธิ์การที่เสือหนานหมดแรงยอมแพ้อย่างง่ายดายเนื่องจากกำลังเป็นไข้ป่าอยู่ เมื่อมาต่อสู้กอดปล้ำกับพลเชิดเข้าอีกก็ถึงกับหมอบฟุบไม่มีแรงพยุงตัวนั่งเสียด้วยซ้ำท่านเจ้าเมืองลพบุรีจึงให้ทำแคร่หามเสือหนานออกมาจากป่าพอถึงจังหวัดลพบุรีเสือปล้นหนังเหนียวก็สิ้นใจตายเสือหนานหนังเหนียวจบสิ้นบทบาทเสือปล้นโจรชั่วอย่างไร้ค่าแต่เพียงเท่านี้แม้จะคงกระพันชาตรีมีร่างกายคงทนต่อคมอาวุธทุกชนิดอย่างเหลือเชื่อแต่วาระสุดท้ายก็ต้องจบชีวิตในสภาพน่าสังเวชตายโดยโรคภัยไข้เจ็บธรรมดาธรรมดา